ครับสวัสดีครับเรียนท่านรองผู้อำนวยการ ทุกท่านนะครับแล้วก็คณะครูนักเรียนโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ที่น่ารักทุกคนนะครับเนื่องในโอกาส วันขึ้นปีใหม่ปี 2565 นี้ ในโอกาสดีๆเช่นนี้นะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกรวมทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์โดยเฉพาะ พระบารมีแห่งสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถผู้พระราชทานโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังให้พวกเราได้มี สถานที่สำหรับจัดการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนชาวจังหวัดตรังเพื่อที่จะเป็นพละกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไป ในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้มีความสุขปลอดโรคปลอดภัยคิดการทำสิ่งใดที่ปรารถนาแล้วก็ให้สมความปรารถนาทุกประการ และก็ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคขอให้ทุกคนนั้นอโรคยาปรามาลาภานะครับก็คือการไม่มีโรคนั้นเป็นลาภอันประเสริฐและก็ขอให้ใช้ชีวิตในท่ามกลางความวิกฤตความเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้สู้ไปด้วยกันและสำหรับนักเรียนที่กำลังจะจบม.6 ก็ขอให้นักเรียนนั้นได้มีสถานที่เรียนในมหาวิทยาลัยในฐานะ คณะที่นักเรียนต้องการสำหรับเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่กำลังจะจบเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในการตัดสินใจที่จะศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือจะไปสายอาชีพก็ขอให้นักเรียนนั้นได้มีความสมความปรารถนาทุกประการท้ายที่สุดนี้ ฝากไปถึงท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนด้วยว่า พี่น้องเราในครอบครัวชาวสภาราชินีจังหวัดตรังไม่ว่าจะเป็นคุณครูนักเรียนหรือผู้ปกครองขอให้ทุกท่านนั้นได้พบแต่ความสุขความเจริญในปีใหม่สวัสดีนะครับ โอเคสวัสดีครับครับสวัสดีครับเรียนท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูและก็ทีมงานกลุ่มบริหารงานบุคคลและก็คุณครูและทั้งลูกจ้างบุคลากรของโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังทุกคนนะครับวันนี้เราจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็อย่างเช่นทุกปีที่จะมีของมามอบให้กับ คุณครูและก็บุคลากรนะครับทุกคนทั้งหมด200กว่าคนเราเขียนชื่อไว้ในกล่องนี้แล้วแต่ว่าปีนี้ก็ รางวัลมีน้อยหน่อยนะครับมีไม่มากนะครับมีเพียงแค่12ชิ้นเนื่องจากว่าอยู่ในสถานการณ์โควิดแต่ว่าถึงมีน้อยแต่ก็มีคุณภาพมอบด้วยใจ
ค่ะ
นะครับให้กับพวกเรานะครับ
ถึงมีน้อยแต่ก็มีนะ
ถึงมีน้อยแต่ก็มีนะครับโอเคนะครับก็ลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีต้อนรับปี 2565 นะครับเรียนเชิญครูสุรชัยต่อเลยครับพิธีกรครับ
ครับสวัสดีครับเราขอดำเนินการ ในเรื่องของการ อวยพรปีใหม่ด้วยของรางวัลให้กับครอบครัวสภาราชินีจังหวัดตรังของเรานะครับเรามีธรรมเนียมในการ เฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยการจับฉลากของขวัญเป็นของรางวัลให้กับครอบครัวสภาราชินีจังหวัดตรังนะครับโดยปีนี้เรามี12รางวัลดังที่ท่านผู้อำนวยการได้ ให้คำแนะนำไปแล้วนะครับทีนี้12รางวัลนี้จะเป็นของใครใครเป็นผู้โชคดีปีใหม่2565 2รางวัลแรกขอเชิญคุณครูวิรัตนะครับสุขลิ้มหัวหน้างานบุคคลครับเป็นผู้จับรางวัลครับจะเป็นชื่อของพวกใดในจำนวน 200 กว่าคน
มันคืออะไรครับรางวัลแรก ร
รางวัลแรกคืออะไรคะ
ครับ
างวัลแรก
รางวัลแรกเป็น
รางวัลแรกคืออะไรก่อน
เดี๋ยวเราดูภาพถ่าย
รางวัลครับ
นี่คือรางวัลแรก
รางวัลที่ 12
รางวัลที่ 12 นะ
เป็นเครื่องปิ้งขนมปังอย่างดีครับเครื่องปิ้งขนมปังอย่างดีเป็นรางวัลที่ 12ครับ
เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ ครูวิระจับให้แล้วนะคะได้แก่
แก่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 
แก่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 
ครูวิรัต โอ้
แก่จริงๆไหม
แก่มากเลยค่ะ
คุณครูจรินทร์ปานแก้วครับ
ว้า
สาระวิทยาศาสตร์
วครูเล็กครับครูเล็ก
ครูเล็กครูเล็ก
ครูเล็กยินดีด้วยนะคะครู
ครูเล็กครับ
ครูเล็ก
ได้เครื่อง
เล็กจริน
ครับ
ปิ้งขนมปังไปให้กับภรรยาครับปิ้งให้กินทุกวันเลยนะครับ
ทร์ปานแก้ว ค่ะ ได้แล้วยินดีด้วยนะคะเพราะว่ายินดีด้วยได้ทุกปีนะได้ทุกปี
คุณครูจรินทร์ปานแก้วครับรับเครื่องปิ้งขนมปังนะครับ
ครูจรินทร์ได้ไปแล้วนะคะยินดีด้วยนะคะคุณไม่ได้ไปต่อนะคะ
เพราะคุณได้ไปแล้ว
เราไม่ลุ้น ไม่ซ้อมจริงนะ
เอารางวัลที่11
อันนี้ซ้อมไหมคะนี่ซ้อมไหมอ๋อได้แล้ว
เอาจริงแล้วเอาจริง
เอาจริงค่ะเอาจริงค่ะ
ถ้าเป็นของเราวันพร้อม โอเคค่ะ
ครับรางวัลแรกนะครับเป็นของคุณครูจรินทร์ปานแก้วนะครับ
รางวัลนี้เลย
ในครอบครัวสภาราชินีจังหวัดตรังของเราเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แห่งความโชคดีนะครับโชคดีคนต่อไปครับจากคุณครูวิรัตสุขลิ้มครับหัวหน้างานบุคคล
อ้าวอีกค่ะ
นะครับจะเป็นผู้นำโชคครับ
มันคือ
รางวัลคือ
เป็น
วัน
หม้อ
รางวัล
รางวัล
หุงข้าว
คือหม้อหุงข้าวครับ
หม้อหุงข้าวค่ะ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวโอเคหม้อหุงข้าวนะคะ
หม้อหุงข้าวครับ
คนนี้มีหม้อ
ว้า
ครับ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 
วจริงหรือเปล่า
โอ้โหครับ
จริงหรือเปล่า
เป็น นักประชาสัมพันธ์สาวสวยเสียงดีครับ
ว้าว
คุณครูสุภานันท์ปีชานุพงศ์ครับ
โอ้ หัวหน้ากลุ่มสาระ
มา
หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาต่าง
จ้าหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาต่างประเท
สุภานันท์ น้องแหม่มครูสุภานันท์ปริยานุชพรหมมานะคะหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาต่าง
ศ โอเค
รับหม้อหุงข้าวไป
ประเทศ ได้หม้อไปแล้วนะคะไปเปลี่ยนหม้อด้วยนะนุ๊กนะไปเปลี่ยนหม้อด้วย
ได้หม้อไปแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเค
ต่อไปครับอีก2รางวัลครับขอเรียนเชิญท่าน
รางวัลที่10
ที่10ครับท่านรองอาริรัตน์ศรีวราพันธ์ครับ
ค่ะ
อ้าว
หัวหน้างาน ฝ่ายบริหารทั่วไปโรงเรียนสภาราชินีจังหวัด
ให้ท่านลองมาจับดูเลยทางนั้นจ้ะ
เอาดู
ตรังครับ
ดูเลยจ้ะ
ท่านรองอาริรัตน์นะครับ
ว้า
ดูก่อน
เดี๋ยว
ว
รางวัลเป็นอะไร
รางวัล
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 ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นอะไรคะ
รางวัลที่10
ผู้หญิงหรือผู้ชายรางวัลที่10
อ๋อเป็นเตาแก๊ส
เป็นเตาแก๊สครับเตาแก๊สครับ
ว้า ว เหมาะกันเลย
กันเลย
เตาแก๊สครับ
กับสาวสาว
ใครครับเป็นท่าน
ถึงว่า
ขึ้นด้วยตัวกอไก่ชื่อขึ้นด้วยกอไก่
ใด
ชื่อกัดกนา
กัจจนาพุ่มเล่มก็ไม่มีค่ะ ไม่ได้กนกทิพย์ค่ะ
เพราะกนกทิพย์ไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้
ไม่ใช่กนก
คุณครูอะไรดีนะกนกวัน
วัน ขอไก่
เอ๊ะแต่มันมีไม้หันกาดมาด้วยนะคะ
กอไก่
ไม่หันอากาศด้วย
โอ้ไม่ใช่ สรุปว่าไม่ใช่กนก
ไม่ใช่กนก
ไม่ใช่กนกแต่มีแก้วแก้วนะกัญญารัตน์ศรีเพชรค่ะ
กัน
แล้วแก้วมันอยู่ตรงไหน
อยู่ที่รัฐค่ะรัฐแปลว่าแก้ว
อ๋อเลยคะ
ค่ะ
หากันเลยเรา
หายกัน
คุณครู
กัน
คุณครูกัญญารัตน์ศรีเพชรค่ะ
กัญญารัตน์ศรีเพชรครับครับ
ได้วิทย์ไปแล้วได้วิทย์ไปแล้วสอง
ได้วิทยาศาสตร์ 2แล้วนะคะ
คุณครูเอียดนะครับ จาก
คุณครู
อ๋ออารีรัตน์อีกหนึ่งค่ะ
อีกหนึ่งท่านครับจากท่านรองอาริรัตน์ศรีวราพันธ์ครับจะนำโชคปีใหม่
เตาแก๊ส
ให้กับครอบครัวสภาราชินีจังหวัดตรังของเรานะครับ
ให้ใครดี
เป็นรางวัลอะไรก่อน
ว้าวอะไรก่อน
อะไรก่อนดูกัน ดู
อะไร
มองไม่เห็น
ขยายหน่อย
ไม่เป็นกล่องของขวัญพัดลม เป็นพัดลมเป็นกล่องของขวัญ
เป็นกล่องของขวัญ
กล่องของขวัญ
ครูแป้น
นะคะ
ถ้าผิดก็ที่ครูแป้นนะครูแป้นบอกว่าเป็นพัดลม
ขวัญนะครับ
เอาเป็นกล่องสุ่มนะคะกล่องสุ่มค่ะกล่องสุ่มไปลุ้นดูนะคะ
ครูแป้นบอก ของสุ่ม สุ่มว่าเป็นพัดลมนะสุ่มว่าเป็นพัดลม
สุ่มว่าเป็นพัดลม
จากท่านรองอารีรัตน์นะครับเป็นรางวัลอะไรเอ่ยครับ
เอ๊ะสาระนี้เป็นยังไงนะ
วิทย์อีกแล้วเหรอคะ
จะบอกว่ายังไงดีนะสาระนี้
เฮงเฮง
เฮงเฮงจริงๆ
โอ
โอ้้เห็นไหม
คนเขาเยอะคนเขาเยอะจริงๆ
ใช
คุณครูสุวิมลนิดดวง
่ ของ เขามีของดีนะคะสาระนี้
คุณครู
สูง
คุณครูสุวิมลนิ่มดวงค่ะ
ครับ ด้วยครับ
โอ้ได้ลูกอ่อนคุณแม่ลูกอ่อนพอดี
โอเค คุณแม่ลูกอ่อนค่ะ
ได้ปะลม
โอเคยินดีด้วยนะคะคุณไม่ได้
ผ่านไป 4 รางวัลแล้วนะครับ
ได้แฟนค่ะ
ไปต่อนะ เรายังได้ลุ้นเรายังได้ลุ้น
ค่ะ
<laughs> เรายังได้ลุ้นใช่ไหมคะ
ในรางวัลอีก2รางวัลครับขอเรียนเชิญท่านรองหทัยทิพย์เพ็งลำครับ
รางวัลที่
แห่งร้านบูมสโตนนะครับเนี่ย
8 8
โตชิบ้า
อะไร
เป็น
เป็น
เห็นว่าเป็นโตชิบ้า
หม้อข้าว
หม้อหุงข้าว
หม้อ
หม้อใหญ่ด้วยนะคะหม้อใหญ่จริง
ครับ
หม้อนี่ใหญ่จริงๆ
ประมาณ 4 ลิตรผมได้ 4 ลิตร
ๆหม้อใหญ่ จริง เหมือนกันจับเลย
หม้อนี่ใหญ่จริงๆเอ๊ะส่งไปนี้จะถึงไหมนะเขาอยู่ต่างประเทศนะตอนนี้
ว้าว
อ๋อเขาไปต่างประเทศ
ท่านรองหทัยทิพย์ครับ จะมอบหม้อหุงข้าวนี้ให้กับใครครับ
อ๋อทำยังไงดี
ก็
ทำยังไงดีนะ
ผู้โชคดีปีใหม่นี้นะครับ
ทำยังไงดีนะ
ส่งได้รับแทนได้ไหมคะ
นางสาวทิวาพรปานหนู
นางสาวทิวาพรปานหนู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 
น้อง ภาษาจีนน้องภาษาจีน
ภาษาจีนค่ะ
ไปจีนเหรอแล้วไปจีนแล้ว
ภาษาจีนครับทิวาพรปานหนูภาษาจีน
เขา แต่เขาเรียนอยู่ในประเทศไทยค่ะ
อ๋
เค
น้องเรียนอยู่ในเมืองไทยนะคะโชคดีนะคะน้อง
ได้
โชคดีครับ
แสงจะน้องแส ง
น้องแสงน้องแสง
เอาหม้อหุงถ้าประเทศจีนเปิดก็เอาหม้อไปจีน
ไปด้วยค่ะ
แต่ว่าหม้อใหญ่หน่อยนะคะ
หม้อใหญ่นิดนึงใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อีกหนึ่งรางวัลครับจากท่านรองอาทัยทิพย์เพ็งลำครับจาก
อีกหนึ่งรางวัล รางวัลที่เท่าไหร่แล้วอะ
ต่อไปเดี๋ยวดูรางวัลก่อนครับดูรางวัลก่อน
9
ดูรางวัลก่อน
ที่7 ครับรางวัลที่7
หม้ออีกแล้ว
หม้อไหนไป
หม้อหุงข้าวครับหม้อหุง
หม้ออีกแล้ว
โอ้ยแล้ว
ข้าว
ทำไมหม้อเยอะรองอาทัยทิพย์รอบนี้
ใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลหม้อหุงข้าวอย่างดีครับ
หม้อหุงข้าวใช่ไหมคะ
มอม้าไหมคะ
ครับ
หม้อหุงข้าวนี่
มีมอม้าไหมคะ
มอม้ามี
มีใช่ไหม
มีสอเสือไหม
มอม้า สอเสือไม่มีเสียดาย
สอเสือไม่มี
มีมอม้ามีมอม้า
ไม่มีสอเสือ
มีมอม้านะคนคนนี้ได้ไปหลายอย่างแล้วน่าจะตั้งครัวได้แล้วนะคนนี้
ได้ทุกปี
ก็ให้เพื่อนมัดไหมคะงั้น ให้เพื่อนมัด
ได้ทุกปีเหรอ
ได้ทุกปี
โอ้
ได้รางวัลใหญ่ทุกปี น้องคนนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
อุ้ยจริงเหรอ
ค่ะแต่ว่าเวลาเอาไปรอบนี้เอาไปได้ค่ะรอบที่แล้วต้องอาศัยเอารถยนต์ไป
เอาเลย
ของขวัญที่แล้ว
คราวที่แล้วได้ตู้เย็น
ตู้เย็น
ตู้เย็น
รอบนี้ได้หม้อ
รถรอบนี้ได้หม้อ
ได้หม้อรองเอ
ได้หม้อรองเอใหญ่ด้วย
รอบต่อไปอาจจะได้บ้านพร้อมที่ดิน
เป็นไปได้น้องพิมพ์ใจเพ่งทองแก้ว โชคดีทุกปีค่ะ
น้องพิมพ์ใจเพ็งทองแก้วนะครับ
พิมพ์ใจไปรับหม้อที่รองเอนะคะ
พิมพ์ใจน้องพิมพ์รับหม้อที่รองเอเอาหม้อใหญ่ๆนะคะ
อีก 2รางวัลต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านรองมัฒนาพุ่มเร่งครับเป็น
รางวัล
เอา
ผู้จับรางวัลให้กับผู้โชคดีใน
รางวัล
ไอ้ขึ้นด้วยนอนหนู
ครอบครัว
เป็นอะไรคะ
มันก็ได้นะคะ
สภาราชินีจังหวัดตรังของเรานะครับ
ถ้าได้ขึ้นด้วยมอมาถ้าจับได้ตัวเองนี้ทำยังไงคะจับใหม่
เดี๋ยวของรางวัลจะเป็นอะไรครับของรางวัลครับ
จับได้ตัวเอง
จับได้ตัวเองให้
เป็น
อธิษฐาน
จับใหม่
ให้จับใหม่
ไอ้ทำไมเป็น
อะไรครับ
หรือไม่จับใหม่ก็บอกให้สละสิทธิ์ก็ได้
อะไรคะ
เป็นอะไร
เรื่องสละสิทธิ์ทีกัน
หม้ออบความร้อน
หม้อทอดไร้น้ำมันอ๋อหม้อทอด
ว้าว
หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับหม้อทอดไร้
นี่ก็หม้อทอด ของรุ่น
พอดีเลย
น้ำมัน
ใหม่ทันสมัย
ที่บ้านไม่มี
ทันสมัย
ทันสมัย
นะ
ที่บ้านยังไม่มี
ที่บ้านไม่มีอะไรสักอย่างเลย น่าเอ็นดู
รองแต๋วก็รออยู่นะคะ
น่าสงสาร
ท่านรองมัฒนาจะเป็นผู้จับผู้โชคดีนะครับเป็นของท่านใดครับ
ใครเอ่ย แก่
แก
แกของคณิตศาสตร์
แก่จริงๆว้าวข้ามหมวดวิทย์แล้ว
แต่น่ารักแต่ยังเป็นนางสาว
โอค่ะ
นางสาว
ดูก่อนสิคะแก่จริงๆแต่ยังเป็นนางสาว
ว้าว แก่จริงๆ
แสดงว่า ขาดคนหุงข้าว ขาดคนหุงข้าวเลยครับ
ขาดคนหุงข้าวครูเปียใจต้องไปช่วยหุงข้าวนะคะคุณครูกุ้งนารินี
ว้าว
คร
ค่ะ
ว้า
ับ
ว
คุณครูกุ้งนลินีครับ
ครูกุ้งจะโชคดีค่ะ
จากกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ครับผู้
คณิตศาสตร์ไปแล้ว
ศาสตร์มาแล้ว
โชคดี
ข้าม
คณิตศาสตร์
นะครับ
ไปแล้วข้ามไป
มาแล้วจ้ะ
ได้หม้อ
ผ่านไปแล้ว
คณิตศาสตร์แล้ว
ทอดไร้น้ำมัน
นะครับ
หม้อทอด
อีกหนึ่งรางวัลครับจากท่านรองมัฒนาพุ่มเร่งครับ
ได้หม้อทอดอะไรบางอย่าง
<laughs>
หนึ่งรางวัลเป็นอะไรคะรางวัลอะไร
รางวัลเป็นอะไรครับ
ดูก่อน
อะไรคะ กล่องสุ่มอีกแล้ว
เอากล่องอีกแล้วกล่องสุ่มกล่องสุ่ม
กล่องสุ่มนี่โดนฟ้องอีกเดียว
กล่องสุ่ม
กล่องอะไรคะ
กล่องสุ่ม
อ๋อเป็นเครื่องดูดฝุ่น
ของเครื่องดูดฝุ่นนะ
ไอ้ที่ว่าที่มันหมุนๆนะเล็กๆอันที่กลมๆมันเหรอ
เครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะปล่อยไฟวิ่ง
เครื่องดูดฝุ่น
มันก็จะวิ่งไป
เอง
อ๋อ
เองค่ะ แล้วก็
พอเจอฝุ่นมันวิ่งหนี
ที่บ้านยังไม่มีค่ะบ้านยังไม่มีค่ะ
ที่บ้านมีไหมคะ อันนี้ไม่เอาค่ะที่บ้านเพราะว่าขี้เกียจ
อ๋อไม่เอา
ไปกวาด
อ๋อ
งั้นยกให้รองอารีรัตน์
ให้รออันนี้
รออีกแล้วไม่มี
รออันนี้รัดบอกที่บ้านไม่มีอะไร
ไม่มีแล้ว
นะคะ อันนี้อะไรนะ
เครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่นนะครับโอ้โห
ได้แก
แก
ท่านรอง
อ่านไม่ออก
ธนา
ว้าว โอ้ แอนนาลิกาเกรมิส
กร
เอริ
แอริ
ี
ก้าเกครับ
กาเก
เป็น
เดี๋ยว
ร
ครูต่างชาติ
ลองไปให้แล้วก็เผื่อว่าถ้าเขาไม่ใช้ยังไงเดี๋ยวเราก็ได้ตกลงกันเองไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ได้ยินดีด้วย
ได้ครูต่าง
โอเค
ได้ครูต่าง
ชาตินะ
ต่าง
ชาติโอ
ครับ
ชาติค่ะ
เคนี่ได้ครูต่างชาตินะคะโอเค
โอเค
มิสเกรนะครับ
ผ่านไปแล้วนะครับ สองรางวัลต่อไปครับจากท่านรองนวลจันทร์ช่องดารากุลครับนำโชคปีใหม่
เดูรางวัลดูรางวัลก่อนดูรางวัล
ต้องมีเสียงกันก็
ของอาจารย์
ต้นประกาศ
ครอบครัว ใหม่ครับ
รองนวลจันทร์ช่อง
นวลจันทร์ช่อง
ไม่มี
ดารากุล
อะไรนั่นคุณอะไรนั่น
โอ้ยเครื่องไอ้นี้เป็น
เครื่องอะไร
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟครับ
ว้าวบ้านใครไม่มีบ้านใครไม่มี
ไม่ มี
ลืมหมดว่ามันใช้ไม่ค่อยได้ที่
ว้าว
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
บ้านมันไม่ค่อยดี
ขอบคุณมากค่ะคนคนนี้นะดวงถูกกันเลยกับรองนวลจันทร์
อ๋อเหรอ
ใช
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่เรา
่ เพราะเราไม่ค่อยถูกกัน คนคนนี้อยู่บนท้องฟ้าเหมือนกันน่าเชื่อ
โอ้ รองอารีรัตน์นะครับ
ดวงดารา
โนโนใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ลูก
ใกล้ลง
ไกลเลยไกลเลย ไกลไปเลยค่ะ
ไปเลย
ไกลไปเลย
ตามมาพา
คนนี้นะสามีก็ดวงดี
โอ้
ว้าวใช่
คุณจันจิรา
ครูจันจิราชัยรัตน์
คนนี้ดีแล้วได้ทุก
ได้ทุกปี
ได้ทุกปี
จันจิราชัย
ต้องเอาชื่อออกไหม
ถ้าได้ครูเทิดพงษ์นี้ไม่ต้องเอาแล้วนะ
ไม่ต้อง
ปีหน้าอย่าใส่ชื่อพวกนี้
ปี
ครูจันจิราค่ะเข้ามาคณิตศาสตร์อีกแล้ว
จันจิราชัยรัตน์ครับจาก กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ครับ
ยินดีด้วยนะครับยินดี
ดีด้วย
นี่
ด้วย
ครูจันจิราได้ยินดีด้วยนะคะ
ได้อะไรไปนะรางวัล
คุณไม่ได้รางวัลใหญ่แล้วนะคะเสียใจด้วย
เมื่อกี้ได้อะไรแล้วนะ
อะไรครับ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟครับมา
ไมโครเวฟ เอาคนนี้ดีกว่า
ต่อไปครับ
คนนี้ให้ลูกชิ้นเดี๋ยวลูกชิ้น
รางวัลที่
ว่า
อีก
ที่สาม
ก็เป็นไมโครเวฟมีไมโครเวฟ2 ตัว
อ๋อ
ท่านรองนวลจันทร์นะครับเป็นไมโครเวฟอีกหนึ่งตัวครับไมโครเวฟอีกหนึ่งตัวจะเป็นของใคร
ยี่ห้อชาร์ป
อ๋อ
แกไหมคะคนนี้แกจริง
แก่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 ค่ะ ค่ะ แก่ค่ะ
แก
อย่าตกใจ
ลงอะไรแล้วนะไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ แต่เรามันยังแก่กว่านะคะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะคนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระนะ
ผู้หญิงหญิงหญิง เอา
คนนี้เป็นหัวหน้า
แล้ว มีใครมีผู้ชายคนไหนเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระบ้าง
มีไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
มีผู้หญิงเอง
เพราะประชากรชายน้อยชายน้อย้
โอ ใช่
ชายใหญ่ไม่อยู่มีแต่
ให้จบ
ใจ
ชายน้อย
ให้จบที่คุณครูสุรชัย
มีแต่ใจนะ คนนี้นะได้อุปกรณ์ไปเหมาะนะคะ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มการงานค่ะคุณครูสุนันทาคงทรัพย์ค่ะ
คุณสุนันทาครับ
ยินดีด้วย
โอเค
ได้ไมโครเวฟครับคุณ
หัวหน้าการงานหัวหน้าการงาน
หัวหน้ากลุ่มสาระการงาน
สุนันทาคงทรัพย์หัวหน้า
ได้ไมโครเวฟนะคะ
กลุ่มสาระการงานอาชีพนะครับ
คุณครูถ้าจะสารสิทธิ์ยังไงติดต่อรองมัตนานะคะครูค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ยินดีค่ะ
ยินดีรับของบริจาค
ยินดีค่ะครู
และอีก2รางวัลใหญ่
อุ้ยเรายังมีสิทธิ์ลุ้น
ไม่ใช่
ในการ มอบความสุขให้กับพี่น้องสภาราชินีจังหวัดตรังของเรานะครับ
รางวัลที่สองเป็นตู้เย็น
อะไรนะ
นะครับท่านผู้อำนวยการดร.สมิทสามห้วยผู้อำนวยการสภาราชินีตรัง
ขอ
เราเจาะจากข้างล่างได้ไหม จากข้างล่าง
สองรางวัลครับสองรางวัลจะเป็นอะไรครับ
เราจะชี้แล้วนะว่าเราจะไม่มีการสละสิทธิ์นะคะ
รางวัลแรกเป็นอะไรครับ
เราไม่สละ
รางวัลแรกเป็นอะไรครับ
ชี้แล้วนะ
รางวัลแรกเป็นอะไรตู้เย็นนะครับตู้เย็นครับตู้เย็นครับ
ตู้เย็นตู้เย็น รางวัลที่สองรางวัลที่สองตู้เย็น
ลูกโป่ง
ขอค่ะเมื่อกี้เราตกลงกันไว้แล้วนะคะขอ
ว่าเราไม่สละสิทธิ์
อ่ะ
ว้า
ว้าว
ตู้เย็นเครื่องที่หนึ่ง
นี่น่าจะ
คนนี้ถ้าไม่มีรถกระบะให้
โดยท่านผู้อำนวยการนะครับใครจะได้ไปครับ
ถ้าไม่มีรถขนไปได้ไหม
ของขวัญปีใหม่นะครับ
มีรถกระบะพอค่ะเรามีรถกระบะค่ะจุกได้
ชื่ออยู่ลำดับที่5
ลำดับที่5
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
2 3 4 5
ท่านรอง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ลำดับที่5
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อารีรัตน์นะครับคนที่5
ว้ายจริงเหรอ
นี่คนที่5
จริง
ชื่ออยู่ลำดับที่5แต่ว่าชื่อไม่ใช่ฝ่ายบริหารแน่นอนครับ
กองประพันธ์ครับ
ดีใจ
ห้าของกลุ่มสาระ
อาจารย์เจษฎา
กองประพันธ์ครับเพิ่งจะแต่งงานใหม่
โอ้ยโอ้ยเจ๊
คนนี้เพิ่งแต่งงานใหม่ครับ
อุตส่าห์จะไปถอยรถกระบะมาแล้ว
เรา
อารีรัตน์จะไปถอยรถมาแล้ว
เอาตู้เย็นไปฝากภรรยา
พอทำโรงอารีรัตใจวิววิว
ดีใจ
ลืมไปว่าลำดับห้าของกลุ่มสาระสุข
ยินดี ยินดีด้วย
ใช
ศึกษาพละศึกษ
่
ยิ
า
เขาครอบครัวใหม่ตั้งครัวใหม่พอดีเลย
นดีด้วย ยินดีด้วยครับ
ด้วยครับกับน้องเจษฎากองประพันธ์ครับ
ครูเจษฎา ครูเจษฎาถ้า
นะครับ
ไม่มีรถ
รางวัล
ของรองนะคะ
ชิ้นสุดท้ายเป็นอะไรรถปอร์เช่
บีเอ็มหัวบีเอ็ม
เป็นอะไรนะครับเป็น
ทีวีจอใหญ่
ทีวี
ทีวีค่ะ
19 นิ้ว
โอ้โหงานนี้มีทั้ง
ค่ะ เครื่องนี้ลองเซ็นไว้แล้วกำกับไว้แล้วหัว
ทำ
โอ้โห
ชื่อไว้แล้ว
เลข4อยู่ข้างหน้า
เลขสี่รองไทยทิพย์ครับ
เลข4อยู่ข้างหน้า
รองไทยทิพย์ เลขสี่ครับเลขสี่รอง
รอใจทิพย์
นั่นแหละ
ใช่ไหม
เราไม่ได้นู่นเลยเรา
เมื่อกี้รอห้าลืมรองอารีรัตน์ครับ
เมื่อกี้เลขที่5ไม่ใช่รองอารีรัตน์
ครับ
วันนี้เลข 4 ก็ไม่ใช่
เลขสี่ครับ
เพราะว่าทุกกลุ่มมันจะเริ่มด้วยหมายเลข 1 2 3 4 5หมายเลข
บ้านเลขหนึ่ง
เป็นผู้หญิงเมื่อกี้เป็นผู้ชายนี่เป็นผู้หญิงแล้ว
4
ว้าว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 นั่ง
นาง นาง
นั่งนั่ง
นาง
ปัน
ปัน
อาจารย์
นะจัน
เห็น
สังคมครับ
โอ้
ครูปัณจันทร์ครูปัณจันทร์
ครูปันอาจารย์
ครูปัณอาจารย์
ครูปันอาจารย์
โชคดีครับครูปณาจารย์ครับ
ครูปัณอาจารย์ติดต่อสละสิทธิ์ได้นะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับครูปันอาจารย์นะครับได้
โชคดีจร
ตู้เย็น
ตกลิง 12 รางวัลนี้คือชื่อบริหารครูวิรัตไม่ได้ใส่ไปใช่ไหมคะ
งๆ
ไม่ได้ใส่
เฉลยออกมาแล้วค่ะไม่ได้ใส่ไป
เฉลยแล้ว เฉลยแล้วว่า
โอเค
ไม่มี
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูทั้ง
ระยะ
12 ท่านที่ได้ รางวัลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของครอบครัวสภาจังหวัดตรังนะครับก็หวังว่ารางวัลเหล่านี้จะสร้างความสุขให้กับคุณครูที่ได้รับรางวัลไปได้ส่วนครูที่ไม่รับรางวัลปีนี้ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ
รุ่นใหม่
ค่อยลุ้นใหม่ไม่แน่ปีหน้าถ้าโควิดหมดไป
เรามีรางวัลมากกว่านี้นะพอนะ
รางวัลอาจจะมีมากกว่านี้นะครับอาจจะมีทองคำ ซึ่งทุกปีเรามีทองคำแต่ปีนี้ไม่มีเพราะโรงเรียนไม่มีกิจกรรมอะไรเลยเราไม่มีเงินจะซื้อทองคำ
มีรายได้ด้วย
<laughs> เราไม่ได้ทำมาหากินอะไร
เราไม่มีรายได้เลย
เราไม่มีรายได้อื่นนะครับก็ขอยินดีด้วยนะครับขอขอบคุณกลุ่มบริหารงานบุคคลที่จัดกิจกรรมดีๆนี้ให้กับครอบครัวสภาราชินีให้พวกเราได้มีความสุขกันในการต้อนรับปีใหม่ขอขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ครับ
นะคะ ไปขอกับคนที่บ้านเองนะคะ บ๊ายบาย